อาเซ็ง เอื้อยฟาร์มสิเป็นลมแล้ว เอื้อยฟาร์มบ่มีโทรศัพท์หลิ้น ล่าสุดหยาดขนมกันแล้ว <laughs> ขนมอันเดียว ขนมอันเดียวหยาดสองคน เอื้อยฟาร์มบ่ทันหยาดซ้ำ บ่ได้กินซ้ำ อดเลย ไปๆ น้องอาเซ็งว่า โอ้ หมากสีดาสุกแล้วบ่ ว่าซั่น นาลา <laughs> นาลาเฮ็ดหยังอยู่หั่น มันก็สุกนี่
แดงน้อย
สุกอยู่ติ บ่สุกติ มันเป็นสีนั้นซื่อติ
สุกแต่มันน้อย
เอา
เป่ามาใช้แล้ว
<laughs> เว้าจ่มหยังอีกล่ะ มื้อนี้นาลากดขี้จ่มเลยเนาะ อาเซ็งเนาะ นาลาเว้าหยังเกาะ <laughs> นี่เลย ตำแล้วเป็นที่เรียบร้อย น้องอาเซ็งลองซีมเบิ่งดู กินเลยเด้อ <laughs> บ่ต้องซีมเด้อ กินเลย ส้ม นี่ อันนี้แม่นหมากหยังเกาะ นาลาเอาออกมาเบิ่งดู มื้อนั้นพากันเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์เนาะ บอกนาลาว่าเห็นแล้วน้ำลายไหลว่าซั่น นาลาไปไฮ่เลย นาลากับอาเซ็งเนาะ ไปไฮ่เลย ไปเก็บมา แม่นหมากหยังเนาะ พี่น้องฮู้คอมเมนต์มาบอกแด่เด้อ แม่นหมากหยังเกาะน้องนาลา ภาษาจุเจ้านะ
ภาษาเฮา เว้าเป็นภาษาเฮา
เออ
สิเขาหมดนะ แม่นหมากตาหนู
หมากตาหนู <laughs> น้องอาเซ็งก็ว่าหมากตาหนู เลิกโรงเรียนไวแท้มื้อนี้ ไปโรงเรียนได้เฮียนหนังสืออยู่บ่
ได้
ใส่เบิ่ง เปแต่ปึ้มนี่น้องอาเซ็งนี่ ป๊าดโธ่
ไปแบก
เบิ่งดู มีแต่ปึ้มอย่างเดียว เอา บ่มีปึ้มแฟ้มเฮียนติ
บ่มี
ยังบ่ย้ายติ หรือว่าจั่งใด
กันย้ายเลย มีแต่อันเฮาเฮียนมาแล้วสองคืน
อ๋อ มันอัน คันให้ยืมคือสมัยเอื้อยเฮียนหั้นละมันบ่คบกันเนาะ กับอันนักเฮียนมักเอาไปถิ้ม
มีแต่ของ
มีแต่ของ
คู่มือ คู่มือมาเลย
น้องนาลานี่ลักเบิ่งแล้ว อาเซ็ง เอื้อยฟาร์มสิเป็นลมแล้ว เอื้อยฟาร์มบ่มีโทรศัพท์หลิ้น
ມີເດ້ນີ້
ມີເດ້ນີ້ວ່າຊັ້ນ.
ມີເດ້ນີ້ປຸ້ງ.
ຢ່າສູ່ຂີ້ດື້ຫຼາຍ ບໍ່ຢ້ານຕິ. ນາລາຄືຫຼິ້ນໄດ້ເດ້ ຂອງເອື້ອຍຟາມຄືຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້ຊັ້ນນະ ຂອງຈູເຈົ້າຄືຫຼິ້ນໄດ້. ອັນນີ້ແມ່ນຜູ້ມື້ນັ້ນທີ່ເອື້ອຍຖາມວ່າແມ່ນໃຜຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນແຫຼະເນາະ ຄົນນັ້ນແຫຼະ. ຈູເຈົ້າຄືຫຼິ້ນໄດ້ວະ ຂອງເອື້ອຍຄືຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້ເລີຍວະ. ຫຼັກເກົ່າມັນບໍ່ທຳງານແລ້ວ. ໄປເຮົາເຮັດອັນນີ້ກິນ ໄປເຮົາຊິເຮັດຈັ່ງໃດນີ້ ເອົາມາຕຳບໍ? ເອື້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເດ້ ມັນສົ້ມບໍ່? ຈູເຈົ້າເຮັດຢູ່ບໍ່?
ສົ້ມ.
ໂຄດສົ້ມເລີຍນີ້ ກິນແລ້ວເຈັບທ້ອງເລີຍ.
ກໍບໍ່ປານໃດ ແຕ່ກິນຫຼາຍນີ້ອັນນັ້ນ
ກິນຫຼາຍນີ້ເຈັບແຂ້ວ. ລ່າສຸດຍາດຂະໜົມກັນແລ້ວ <laughs> ຂະໜົມອັນດຽວ ຂະໜົມອັນດຽວຍາດສອງຄົນ ເອື້ອຍຟາມບໍ່ທັນຍາດຊ້ຳ ບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳ ອົດເລີຍ. ເຮັດຈັ່ງໃດນະລາ ເຂົາຈຶ່ງປ່ອຍສັນຍານເນັດມາໃຫ້ເອື້ອຍຟາມວະ. <laughs> ດົນແລ້ວໄດ໋ນີ້ ດັບຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຈົນເທົ່າດຽວນີ້ຍັງບໍ່ມີສັນຍານເລີຍ. ໂທຫາໃຜກໍບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຈູເຈົ້າກໍໄດ້ແຊັດຫາເອື້ອຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ແຊັດຫວາ? ເອື້ອຍວ່າຄັນຖ້າຈູເຈົ້າມາໂຮງຮຽນນີ້ ເຈົ້າຕ້ອງແຊັດຫາເອື້ອຍແຫຼະ ຕ້ອງ ອັນແມ່ເອື້ອຍຢູ່ໄຮ່ພຸ້ນກໍຕ້ອງໂທຫາເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ມັນເປັນຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ເອື້ອຍຄິດວ່າໂທລະສັບຂອງເອື້ອຍເພຜູ້ດຽວຊີ້ນະ ແຕ່ວ່າໝູ່ເຈົ້າທີ່ໃຊ້ຫຼັກເກົ່າຢູ່ໂຮງຮຽນພຸ້ນກະໃຊ້ບໍ່ໄດ້ຄືກັນແມ່ນບໍ່? ຈູເຈົ້າໄປໄຮ່ໄປເຮັດຫຍັງແດ່?
ໄປອັນ ມື້ທີໜຶ່ງໄປຮອດ ລາວມີແຕ່ໄປອັນ
ໄປນອນ. <laughs> ມື້ທີໜຶ່ງໄປຮອດມີແຕ່ໄປນອນນັ້ນລະເອີຍ. ມື້ທີສອງເດ້ ມື້ທີສອງລະມາ. ສອງມື້. ນ້ອງອາເຊັງເດ້ ຈະໄປໄຮ່ຈະໄປເຮັດຫຍັງແດ່? ມື້ທີໜຶ່ງໄປກິນເຂົ້າສວຍ.
ໄປຫໍກະສວຍແລ້ວ ລະໄປກິນເຂົ້າສວຍ ເຫັນລະໄປ
ໄປນອນ.
ບໍ່ ໄປຖາງຫຍ້າໝາກເດືອຍ.
ໄປຖາງຫຍ້າໝາກເດືອຍ.
ຖາງໝາກເດືອຍ.
ໄປຖາງໝາກເດືອຍ. ອາເຊັງຖາງໝາກເດືອຍຖິ້ມໝົດ ບໍ່ມີຂາຍເດີ. ແລ້ວມື້ທີສອງເດ?
ມື້ທີສອງແມ່ນຖາງໝາກເດືອຍ.
ມື້ທີສອງຖາງໝາກເດືອຍ. ມື້ທີໜຶ່ງຖາງຫຍ້າ ມື້ທີສອງຖາງໝາກເດືອຍ. ເອົ້າ ຖາງແບບໃດ?
ແບບມັນມີຂີ້ໝູ.
ຫຶ ເຮົາເຮັດແບບໃດ? ເອົາໃບມັນຖິ້ມຫວາ?
ບໍ່ແມ່ນ.
ເອົາໂຕມັນບໍ່ເປັນໝາກນະ ແບບໂຕມັນຂີ້ກາກອະໄລປະມານນີ້.
ໂຕມັນເປັນອັນຂີ້ຫັ້ນນະ ເຂົາວ່າຫັ້ນນະ. ເອົາ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຖາງຖິ້ມຕິອັນນັ້ນນະ ເອື້ອຍບໍ່ຊິຮູ້ກໍ.
ເຈົ້າໝັ້ນແລ້ວເຈົ້າ
ກໍເລີຍໄປຖາງຊື່ ຄັນຄົນຂີ້ຄ້ານນະບໍ່ຖາງ.
ເພາະວ່າໄປຖາງ ແບບ
<laughs> ພໍ່ບອກໃຫ້ໄປຖາງ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໝັ້ນ ແຕ່ພໍ່ບັງຄັບຕິ. <laughs> มื้อวานนี้นะ เอื้อยอันเมื่อยเมื่อยเนาะ เอื้อยอยู่เฮือน เอื้อยแซดไปบอกน้องมันมาหลิ้นนำเอื้อย น้องมันก็บ่มา บอกอาลี อาลีก็บ่มา ผู้ใดก็คาเวียกนะ บอกไมเจียมา ไมเจียก็อันใส่น้ำเกลืออยู่ แล้วเอื้อยแซดหานาลา นาลาตอบอยู่ แต่ว่านาลาคือสิบ่มาดอก นาลาคือสิเมื่อยหั้นน่ะ เอื้อยคิดแบบนั้นเนาะ เอื้อยกับนายกิ่งตำเส้นข้าวปุ้นหลายๆ แล้วกินบ่หมด
ใส่น้ำเกลือใช่ไหม
ใส่น้ำเกลือ ฮู้อยู่บ่ใส่น้ำเกลือ อันสักยาใส่แขนหั้นนะ
ก็ให้มัน
แบบเฮาบ่มีแฮงนะ แล้วเฮาไปใส่หั้นนะ อันนั้นก็เอิ้นว่าน้ำเกลือโตนั้นหั้นนะ มีคนอารมณ์ดีแล้ว ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยแล้ว มีความในใจเด้น้องอาเซ็งนี่ มีหยังสิเซอร์ไพรส์บ่นี่ บ่มี ไป เฮาไปตำมากินเบิ่งดู ลองเฮ็ดเบิ่งดู ตำแบบใด ตำใส่เกลือแป้งนัวคือเฮาตำทั่วไปหั้นแหละเนาะ ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่น้ำตาลหลายๆ เนาะ คันย้านส้ม อาเซ็งกินสิหมดแล้ว มันคือบ่น่าแซ่บคือเขาเฮ็ดเลยวะ
บ่ได้คิด
<coughs> นั่นล่ะ นั่นล่ะ เบะสม ไป ไป น้องอาเซ็งว่า โอ้ มักสีดาสุกแล้วบ่ ว่าซั่น นั่นล่ะ นั่นล่ะ เฮ็ดหยังอยู่หั่น นั่นล่ะ เข้าห้องน้ำแล้ว เข้าห้องน้ำอยู่นอกนะ ใส่ อยู่ใส่ โอ้ นี่ อาเซ็งหน่วยนี้สุกแล้วนี่ เหลืองๆ นี่เด้ นี่นะ นี่ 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 เหลืองๆ นี่นะ บ่มีไม้เอาเนาะ โอ้ อันนั้นก็สุกนี่ สุกอยู่ติ บ่สุกติ มันเป็นสีนั้นซื่อติ เอา ปีนี้มันคือน้อยแท้ซั่นน่ะ โอ้ มันสุกแท้เด้นี่ นี่อาเซ็งสามหน่วยนี่สุกอยู่บ่ซั่นน่ะ บ่สุกเนาะ บ่สุก บ่สุกเลย นาลาจ่มยังนาลา อาเซ็งนาลาจ่มยัง อยู่ซื่อๆ ก็จ่ม เออ นั่นแหละ นั่นแหละ หน่วยอยู่เทิงหั้นก็สุกแบบนั้น แต่ว่าเอาบ่ฮอด นี่ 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 อาเซ็งหน่วยนั้นก็สุกนี่
หน่วยนี้
หน่วยน้อยๆ หั้นนะ เออ อันนี้ก็สุกติ เออ อันนี้ก็สุกนี่
อู้ แดดฮ้อนเด้
เด้ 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 หมากน้อยๆ หั้น กระโดด กระโดดดีๆ กระโดด กระโดดขึ้นไป เอาบ่ทันติ ได้แล้ว มันบ่ใหญ่แล้ว มันสิเน่า เอ้า ຫວານຂະໜາດວ່າຊັ້ນ ນາລາຈົ່ມມາຫຍັງ ເອື້ອຍຖາມນີ້ ບໍ່ຕอบເລີຍ. ນ້ອງອາເຊັງຄືກິນໝາກສີດາແທ້ ຈັກໜ້ອຍຂີ້ບໍ່ອອກ.
ຄືບໍ່ແຊບ ຄືວ່ານ້ອງມັກກິນແທ້.
ເອີ ບໍ່ແຊບຄືມັກກິນ ບໍ່ແມ່ນເຈັບທ້ອງເດ້ເນາະ. ເອົາ
ເປົ່າມາໃຊ້ແລ້ວ.
ເວົ້າຈົ່ມຫຍັງອີກລະ ມື້ນີ້ນາລາໂກດຂີ້ຈົ່ມເລີຍເນາະ ອາເຊັງເນາະ. ນາລາເວົ້າຫຍັງເກາະ? ນາລາເວົ້າຫຍັງເกາະ?
ນາລາເບິ່ງມັນມີອັນ ເບິ່ງດີໆ.
ອໍ ມີໂຕແມງບົງຫັ້ນບໍ? ເອົາດີໆເດີ. ໂອ້ໂຫ ປ້ອ ອັນນີ້ມັນໝາກເຜັດ. <laughs> ເຮົາຕຳນະ ເຮົາຕຳແຫຼກແລ້ວຄ່ອຍໃສ່ເດີ ປາແດກນະ ມັນຈຶ່ງບໍ່ເຂົ້າຕາເຮົາຫັ້ນນະ. ເບິ່ງນາລາກືນນ້ຳລາຍ <laughs> ກືນນ້ຳລາຍແລ້ວ ນ້ອງອາເຊັງກໍກືນນ້ຳລາຍແລ້ວ. ໃສ່ນ້ຳຕານຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄັນບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນສົ້ມນະ.
ເຂົາກໍເອົາໄປຫ້ອງເຫັນແລ້ວ ເຂົາເຫັນແລ້ວເຂົາເອົາໝົດແລ້ວເດ້ ຄັນບໍ່ເອົາເຫັນຫຼາຍ.
ໂອ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ປັນເຂົາກິນເຮົາຈຶ່ງກິນໄດ້ໝົດ ຄັນບໍ່ປັນເຂົາກິນແລ້ວເຮົາຖິ້ມຊື່. ໃຫ້ຄຸ້ມຄ່າກັບທີ່ເຈົ້າໄປເກັບຢູ່ໄຮ່ມານະ <laughs> ເນາະ ອາເຊັງເນາະ. ອາເຊັງກັບເກັບຕິ?
ຄືແມ່
ບໍ່ ຕອນໄປນີ້ນ້ອງກໍເກັບໄດ້ແລ້ວ ຊຶ່ງແຕ່ຕອນກັບນີ້ນ້ອງກັບດຶກນະ.
ໂອ້
ກັບມານີ້ນ້ອງເຫັນນ້ອງລາ
ໄປນຳກັນ ແຕ່ວ່າຕ່າງຄົນຕ່າງກັບ.
ແລ້ວນ້ອງລາມາກ່ອນ ນ້ອງລາເກັບມາ. ຕົ້ນມັນ
ນາລາບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເດ້ເນາະ ຄືນາລາເວົ້າຫັ້ນແມ່ນນາລາໄປນອນຊື່ ນາລາບໍ່ມີວຽກເນາະ.
ມາຕອນ 12 ໂມງພຸ້ນ ແຕ່ວ່າມາດິນ ມາດິນນະ.
ແລ້ວໝົດແລ້ວບໍ່ ອັນວຽກຂອງເຈົ້ານະ? ບໍ່ມີວຽກເຮັດແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ເຈົ້າໄປເກືອເປັດເກືອໄກ່ນະ ເຈົ້າໄປໄຮ່ຫັ້ນນະ.
ແມ່ກໍຢູ່ໄຮ່ ມີແຕ່ໄປ
ໄປຫຼິ້ນ ໄປປ່ຽນບັນຍາກາດເນາະ.
ສວນຜັກ.
ມີແຕ່ເອົາໜ້າໄປໃຫ້ພໍ່ແມ່ເບິ່ງ ພໍ່ແມ່ຄິດຮອດແລ້ວ.
ແມ່ຢູ່ໄຮ່ຂ້າໄກ່ຖ້າ.
ໂອ້ ແມ່ຢູ່ໄຮ່ຂ້າໄກ່ຖ້າ ແລ້ວນາລາຮີບໄປ ເອົາຄວາມຈິງມາເວົ້າເດ້ ອາເຊັງນີ້ນະ.
ເລື່ອງຂອງນາລາ ແຕ່ນາລາບໍ່ບອກ.
ເລື່ອງນາລາ ແຕ່ວ່າອາເຊັງບອກຕິ. ນີ້ເລີຍ ຕຳແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ນ້ອງອາເຊັງລອງຊີມເບິ່ງດູ. ກິນເລີຍເດີ <laughs> ບໍ່ຕ້ອງຊີມເດີ ກິນເລີຍ. ສົ້ມ.
ບໍ່ສົ້ມແຕ່ຫວານ.
ບໍ່ສົ້ມແຕ່ຫວານ. ນີ້ຄົນນີ້ ກ້ອງກະຈັບ ວິດີໂອກະເອົາ ຊອກມຸມຢູ່. ເອົາ ອາເຊັງຈັບຊະ ເອົາ ນາລາຖ່າຍ ນີ້ ກ້ອງກໍເຫັນ.
<laughs> อาเซ็งเอ้ย มื้อนี้บ่มีหยังกินเลยมื้อนี้นะ อยู่แบบบ่มีชีวิตชีวาเลย น้องนาลาว่านะ <laughs> อยู่แบบเมื่อยๆ นาลาบอก อาการเป็นจั่งใดนาลา
อาการคือคน
คนบ่อยากเฮ็ดหยังเลยเนาะ เอื้อยฟาร์มก็เป็นแบบนั้น อาเซ็งเด้ อารมณ์ดี
โคตรตึง
โคตรตึง สบายสบาย มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเนาะ โอ้ อันนี้แม่นขั่วหน่อใส่ซี้นหมู อันนี้แม่นทอดปลาค่อใหญ่ น้องอาเซ็งกินอยู่บ่ปลาค่อใหญ่ <laughs> ทอดปลาค่อนะ กินอยู่บ่ ยับไปให้นาลาแหน่ เอา นาลา กินแม่นาลา กินแล้วเราค่อยว่ากัน ส่วนอันนี้นี่คือ
กินแล้วค่อยเล่นโทรศัพท์
คือตำ แม่นหยังวะ ตำตาหนู <laughs> แก่นตาหนู ลองซีมเบิ่งเด้อพี่น้อง คือสิส้มแฮง โอ้ <laughs> น้องอาเซ็งจำ นาลากินแม่ น้องอาเซ็งกินข้าวกับตัวนี้นะ แก่นมันเฮาเฮ็ดแนวใด เฮากลืนลงไปเลยติ
กลืนลงก็ได้ เอาออกก็ได้
ถิ่ม <laughs> เอาดีๆ
<laughs>
มายังจม มายังเกาะ ไป กิน กินข้าวก่อนจั่งไป สิไปใส่ทางใดกะ เอา ถ่ายอาเซ็งให้เบิ่งหลายๆ สาย FC บอกว่าคิดฮอดน้องอาเซ็งขนาดเลย บอกคิดฮอด FC แน่ เจ้าซอกหยังนั่นละ
ไปซอกพัดลมตัวน้อยๆ ก่อน
เออ พัดลมน้อยว่ะ เอ้า เมื่อกี้ตอนพี่เจ้ามาคือว่าอยู่นี่ อยู่ตั้งด้วยนั่นน่ะ ผู้ใดเอาไป ซอกเบิ่งดี
ๆ โจรลัก
<laughs> อยู่นี่น่ะ อยู่กล่องนี่น่ะ นาลาเบิ่งดู กล่องอยู่โต๊ะนี่น่ะ พัดลมน้อยบ่แม่นติ พัดลมน้อยสีแดงของเอื้อยหั่นน่ะ อ้าว ตอนจุเจ้ามายังอยู่ตั้งนี่นะ <laughs> อาเซ็งลักแล้ว
บ่ได้นะ
บ่นาลา พัดลมนะ ได้แล้วเนาะ โอเค เอา มันยังพัดมาทางนี้ พัด FC <laughs> คิดว่าน้องอาเซ็งลักอันพัดลมเอื้อยฟาร์มไปแล้วซั่นดอก <laughs> กิน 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 รีบกิน มื้อนี้บ่มีหยังกินเลยมื้อนี้นะ
ในนี้ก็ดีแล้วนะ เนาะ ในนี้ก็มีแล้วเลย
น้องอาเซ็งกินแม่ กินแล้วค่อยลิ้น แม่จะบอกนาลาว่ากินแล้วค่อยลิ้นเด้ ມາເດີ້ທຸກຄົນ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເນາະ ກິນເຂົ້ານຳນ້ອງຟາມແລ້ວກໍນ້ອງອາເຊັງ ນ້ອງນາລາຄືຊິບໍ່ກິນ <laughs> ນ້ອງນາລາຄືຊິບໍ່ກິນ ນ້ອງນາລາກໍກິນຢູ່ເນາະ ເວົ້າຢອກຊື່ໆເດີ້ ຢ່າຄຽດເດີ້ ອັນເອື້ອຍນະມັກເວົ້າຢອກຈຸເຈົ້າແລ້ວ FC ວ່າຈຸເຈົ້າຄຽດແລ້ວຕິ ເອື້ອຍຟາມຄືເວົ້າຢອກແບບນັ້ນ ຄຽດຢູ່ບໍ່ທຸກເທື່ອທີ່ເອື້ອຍຟາມເວົ້ານະ ທຸກເທື່ອທີ່ເອື້ອຍຟາມເວົ້າວ່າ ດຽວນ້ອງຟາມຂໍໂຕກິນກ່ອນເດີ້ ຢ້ານອາເຊັງກິນໝົດຫັ້ນນະ ອາເຊັງຄຽດຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ຊ່າງຄຽດ.
ບໍ່ຊ່າງຄຽດ ຕີກໍບໍ່ຄຽດ <laughs> ດ່າກໍບໍ່ຄຽດ ໂອເຄ ເທື່ອໜ້າເຮົາລອງດ່າອາເຊັງເນາະ ນາລາເນາະ ເນາະ ເທື່ອໜ້າເນາະ.
ນ້ອງກິນຫຼາຍໆແມ່ເຈົ້ານະ ກິນຫຼາຍກໍບໍ່ມີປະໂຫຍດດອກ.
ໃສ່ວ່າບໍ່ຊ່າງຄຽດເດ້ ໂປດໃຊ້ຈັກກະຍານໃນການຮັບຊົມເດີ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ນະ ນາລາຫາຍໃສ່ອາເຊັງ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ ໄດ້ເວລາແລ້ວ ຮອດນ້ອງອາເຊັງແຮງ ໃຫ້ນ້ອງອາເຊັງກິນຫຼາຍໆ.
ບໍ່ຄິດຮອດນ້ອງເລີຍ.
ເຮັດໃໝ່ດູ ເອົາໃໝ່ດູ ການສະແດງເມື່ອກີ້ນີ້ນະ ເອົາໃໝ່ດູ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແອັກຊັນ. ເອົາ ຄືບໍ່ເວົ້າ <laughs> ຄືບໍ່ເວົ້າເລີຍ <laughs> ຈະຄິດຮອດທັງສອງຫັ້ນແຫຼະ ກະຈຸເຈົ້າໄປໃສມາໃສນຳກັນເນາະ ຄິດຮອດຄົນໜຶ່ງກະຄົນໜຶ່ງມາກໍມານຳກັນ ກໍເປັນຄິດຮອດໝົດສອງຄົນ ບໍ່ເຫັນກໍບໍ່ເຫັນໝົດສອງຄົນເລີຍ. ຄ່າຄູນີ້ ສົມມຸດວ່າປີໜ້ານ້ອງນາລາຈົບນີ້ ເຈົ້າຊິເຮັດຈັ່ງໃດນ້ອງອາເຊັງ?
ອອກໂຮງຮຽນ.
ໂອ້
ໄປຊື້ໃບປະກາດຈົບ ມ.7 ນຳເລີຍ.
ໄປຊື້ໃບປະກາດຈົບ ມ.7 ນຳເລີຍ ຊິຂາຍຢູ່ບໍ່? ບໍ່ມີແລ້ວເນາະ.
ຈະມີຢູ່.
ນ້ອງອາເຊັງຊິອອກເລີຍ <laughs> ນາລາບອກວ່າອອກເລີຍ ອອກເລີຍ.
ໄປເຮັດວຽກນຳກັນເລີຍ.
ເອົາແບບນີ້ຊັ້ນນະ ປີໜ້ານາລາຮຽນຈົບແລ້ວ ໃຫ້ນາລາຢູ່ເຮືອນຖ້າກ່ອນ ໄປເຮັດວຽກກ່ອນ <laughs> ໄປເຮັດວຽກປີໜຶ່ງກ່ອນ. ເອົ້າ <laughs> ຜູ້ບ່າວຕິນາລາ ຄືເຮັດບາຍບາຍໃສ່ເຂົາ ຜົວເກົ່າອີກແລ້ວ. <laughs> ອັນປີໜ້າ ແບບປີໜ້າໃຫ້ນາລາໄປເຮັດວຽກກ່ອນປີໜຶ່ງຫັ້ນນະ ນາລາກໍໄປຫາເຮັດວຽກກ່ອນ ແລ້ວປີຕໍ່ໄປນ້ອງອາເຊັງຮຽນຈົບແລ້ວກໍໄປຮຽນຕໍ່ນຳກັນ.
ໄປໄດ້ ຕໍ່ໄປໄດ້ ຍັງ 2 ປີເນາະ.
ໂອ້ ຍັງບັກຫຼາຍໆປີເນາະ ນາລາຖ້າບໍ່ໄດ້ຊັ້ນນະ ເອື້ອຍຟາມລືມໄປ. ຍັງອີກ 2 ປີເນາະ ປີນີ້ນ້ອງອາເຊັງຢູ່ ມ.5 ເດີ້. ຊັ້ນອາເຊັງກໍອັນ ເຂົ້າ ມ.5 ແລ້ວກໍໄປ ມ.7 ເລີຍ.
ໄປໄດ້ນີ້ ໄປ ມ.7 ນີ້ແລ້ວ.
กินอันของคาวแล้วก็กินของเปรี้ยว บ่มีของหวานเด้ น้องอาเซ็งอิ่มแล้วบ่ <laughs> อิ่มท้องแล้ว แต่มันยังอันนี้เนาะ กินเด้อ กินเด้อ กินแล้วเมียนเด้อ เอื้อยฟอมไปป่าแล้วเด้อ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย สบายดี <laughs> เอาสิตีเลยฟอม มา บ๊ายบาย สบายดี
<laughs>